ไปดูการเดินหน้าป้องกันการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้ากันบ้างนะคะ ซึ่งกรมทหารราบที่ 152 ร่วมกับมูลนิธิบ้านหมายิ้ม ฉีดวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้าและตรวจสุขภาพสุนัขตามโครงการ Love Dog ค่ายสิรินธรค่ะ ที่ค่ายสิรินธรตำบลเขาตูมอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานี กรมทหารราบที่ 152 ร่วมกับมูลนิธิบ้านหมายิ้มเทศบาลนครหาดใหญ่ฉีดวัคซีนโรคพิษสุนัขบ้า วัคซีนป้องกันเห็บหมัด และตรวจสุขภาพทั่วไปให้กับสุนัขจรจัดในโครงการ Love Dog ค่ายสิรินธรเพื่อให้สุนัขมีสุขภาพดี ป้องกันโรค และเป็นการจัดระเบียบสภาพแวดล้อมภายในหน่วยอีกด้วย นางสาวศิรพันธ์งามพร้อมวงประธานมูลนิธิบ้านหมายิ้มกล่าวว่า มูลนิธิเป็นองค์กรที่จัดตั้งขึ้น เพื่อช่วยเหลือสัตว์ ประกอบกับทราบว่าภายในค่ายสิรินธรมีคอกสุนัขจรจัด จึงได้ประสานผ่านแม่ทัพภาคที่ 4 และผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 152 ในการช่วยเหลือสุนัขเหล่านี้ เพื่อให้สามารถอยู่ร่วมกับชุมชนได้อย่างปลอดภัยและปลอดโรค ที่สำคัญต้องไม่เพิ่มจำนวนไปมากกว่านี้ โดยสุนัขดังกล่าวมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอย่างดี และมีการจัดระเบียบอย่างถูกต้อง สามารถเป็นแบบอย่างให้กับหน่วยงานอื่นได้ค่ะ
สำหรับโครงการ Love Dog ค่ายสุรินทร์เป็นโครงการของกรมทหารราบที่ 152 โดยพันเอกพิรพงศ์วัลลภาทิตผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 152 ที่ต้องการแก้ไขปัญหาสุนัขจรจัดภายในหน่วย และจัดระเบียบควบคุมประชากรสุนัขไม่มีเจ้าของให้อยู่ร่วมกันระหว่างคนและสัตว์อย่างเมตตาธรรม นอกจากนี้ยังมีการทำหมันให้กับสุนัขเพื่อยับยั้งการขยายพันธุ์ โดยใช้พื้นที่บริเวณข้างอาคารคลังเก็บสิ่งอุปกรณ์ เป็นสถานที่รับเลี้ยงสุนัขจรจัดเป็นการชั่วคราว พร้อมดูแลในเรื่องของสุขลักษณะทั้งที่อยู่อาศัยอาหารความสะอาดภายในคอก เพื่อให้สุนัขนั้นมีคุณภาพชีวิตที่ดี โดยมีกลุ่มประชากรคนรักสุนัขและองค์กรต่างๆนะคะ ร่วมกันแบ่งปันน้ำใจผ่านช่องทางต่างๆ ในการสนับสนุนค่าอาหารยาเวชภัณฑ์และสิ่งของอื่นๆ ปัจจุบันนั้นมีสุนัขที่อยู่ในความดูแลจำนวน 93 ตัวค่ะ